ไฝบนใบหน้า ไฝดี ไฝเสีย ไฝดีเสริมชีวิต ไฝเสียควรกำจัดทิ้งซะ ไฝดีส่งเสริมดวงชะตาชีวิต ไฝเสียอัปมงคลกลากินี ตำแหน่งไฝ ไฝบนใบหน้า ตำแหน่งไฝดี ตำแหน่งไฝเสีย ตำแหน่งไฝดีช่วยเสริมดวงชะตาชีวิตควรเก็บไว้ไฝนำโชค ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต ตำแหน่งไฝไม่ดี ตำแหน่งไฝเสีย อัปมงคลชีวิต ควรกำจัดออกเสีย มีตำแหน่งใดบ้างบนใบหน้า ดังต่อไปนี้ ตำแหน่งไฝดี ไฝดีช่วยส่งเสริมดวงชะตาชีวิต ควรเก็บไว้ นำโชคลาภให้ดีมากยิ่งขึ้น มีดังต่อไปนี้ ไรผม มีไฝตรงไรผม หลบหลบอยู่ ไม่เด่นชัด แบบนี้มีความหมายในเรื่องของการมีสติปัญญาดี ถือว่าเป็นไฝที่ดี ควรเก็บไว้เพื่อส่งเสริมดวงชะตาชีวิต ไฝตรงกลาง ไฝตรงกลางระหว่างคิ้ว ไฝที่ขึ้นอยู่ตรงกลางระหว่างคิ้ว ถือว่าเป็นไฝดีไม่ควรเอาออก เพราะเป็นไฝของคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง เอื้อเฟื้ออารี ต่อญาติและคนอื่น ชอบคบหาสมาคมเพื่อนฝูง มีปฏิญาณไหวพริบ พิจารณาก่อนทำ เป็นที่ยอมรับของคนอื่น ประกอบอาชีพการค้าก็จะประสบความสำเร็จ มีหลักฐานมั่นคงไฝบริเวณกลางหน้าผาก ไฝบริเวณกลางหน้าผาก เป็นคนชอบสันโดษ ชอบแสวงหาความสุขจากทางธรรมมากกว่าโลกวัตถุ เป็นคนที่มีความเพียรพยายามมาก ถึงแม้จะมีอุปสรรค มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอก็ตาม มีคู่ครองเฉลียวฉลาดคอยช่วยเหลือ ซึ่งเป็นม่ายหรืออยู่ห่างกัน เจ้านายรักเอ็นดู ทำงานราชการดีมาก ไฝเหนือปาก ไฝบริเวณเหนือปาก ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือขวา คือรอบบนปากทั้งหมดแต่ไม่เกินเส้นร่องแก้ม แบบนี้เป็นไฝที่ส่งผลในเรื่องการเจรจาที่ประสบความสำเร็จอาจหมายถึงการเป็นคนที่เจรจาไพเราะร้องเพลงเพราะเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีเยี่ยม พูดอะไรก็เป็นที่น่าเชื่อถือ ไฝบริเวณริมฝีปากบนซ้ายหรือบนขวาทำนายว่าเป็นผู้มีวาสนาชะตาสูงมาก จะพบคู่ครองที่พึ่งอาศัยได้ดี ตัวเองเป็นคนช่างพูด ดึงดูดเพศตรงข้าม ใครเห็นใครรัก มีเงินทองใช้ฟุ่มเฟือย ไฝที่อยู่บริเวณริมฝีปากแบบนี้ถือว่าเป็นไฝดีทำนายว่าเป็นคนเจรจาพาที เป็นที่ถูกใจของผู้พบเห็น ทำราชการก้าวหน้า ทำการค้าดีมาก เป็นนักการเมืองที่ดี มีอำนาจวาสนา ไฝบริเวณปลายจมูก ผู้ที่มีไฝบริเวณปลายจมูกเป็นคนที่มีความสมบูรณ์ในเรื่องความรักจะมีคู่หลายคน ลักษณะเป็นคนร่าเริง สดใส มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น เป็นนักรักตัวยง ไฝข้างจมูกขวา ไฝที่จมูกขวา ทำนายว่าเป็นคนมีวาสนาดี มีความเพียรพยายามในทุกเรื่อง มีสติปัญญาหลากแหลม ชีวิตราบรื่น มีความสุขดี ไฝข้างจมูกซ้าย ไฝที่จมูกข้างซ้าย ทำนายว่าเป็นคนมีโภคทรัพย์ ได้รับมรดก รักความสงบ มีศีลธรรมประจำใจ มีโชคลาภเข้ามาเสมอๆ ไฝที่ใบหู ผู้ที่มีไฝที่ใบหู เป็นคนที่หลากแหลม เฉลียวฉลาด มีน้ำใจต่อผู้อื่น และมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง เป็นคนที่มีโชคและวาสนาดี ไม่ทุกข์ยากลำบาก พบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ถือเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นประมาณ สมหวังในสิ่งที่ตนมุ่งหวัง มีคู่ที่มีฐานะดีและการศึกษาที่ดีกว่าตน และไฝและตำแหน่งไฝบนใบหน้าต่อไปนี้เป็นไฝที่ไม่ดี ถือว่าเป็นไฝเสีย ไฝเสีย ไฝอัปมงคล ควรกำจัดออกซะ มีดังต่อไปนี้ หน้าผาก ไฝที่หน้าผากจะส่งผลในเรื่องของพ่อแม่ ถ้ามีไฝที่หน้าผากด้านซ้ายหมายถึงแม่ ไฝด้านขวาหมายถึงพ่อ เช่นถ้าไฝขึ้นมาที่หน้าผากขวาก็หมายถึงตำแหน่งพ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหากับพ่อ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ เป็นตำแหน่งไฝที่อาจมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ กับพ่อหรือแม่คิ้ว ไฝที่ขึ้นบริเวณคิ้ว ถือว่าไม่ดี จะส่งผลให้เจ้าตัวมีนิสัยรุนแรง โมโหร้าย โหดร้าย มีความรุนแรงทางอารมณ์ ถ้ามีในผู้หญิง หญิงคนนั้นก็อาจจะเกิดการทะเลาะกับสามีได้บ่อย เขาเรียกกันว่าไฝกินผัวนั่นเอง ไฝกินผัวที่อยู่บริเวณคิ้วนี้จะไม่สามารถที่จะมีคู่ได้ เพราะเป็นคนอารมณ์ร้อน มีคู่แล้วก็อาจจะมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ได้ตลอด ใต้ตา ไฝใต้ตา ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี ควรเอาออกซะ ควรเอาออก เพราะไฝใต้ตานี้ถือว่าเป็นไฝแห่งการสูญเสีย เป็นไฝแห่งการผิดหวัง ความเสียใจ เป็นไฝแห่งการสูญสิ้น สิ่งดีๆไม่สามารถคงอยู่ได้นาน บางคนอาจจะบอกว่าไฝที่ขึ้นใต้ตาจะทำให้มีเสน่ห์ แต่หารู้ไหมว่าจะทำให้เกิดการสูญเสียของรัก เช่นไม่สมหวังในเรื่องของความรัก หรือเป็นความรักที่ได้มาแบบชั่วคราว อยู่ได้ไม่นาน เช่นหากมีความรัก ความรักก็จะผิดหวัง สิ่งที่คาดหวังจะไม่ค่อยได้ อย่างฝันได้มาครู่เดียวก็สลายไป มีแต่ร้องไห้ เสียใจ เสียน้ำตา ไฝใต้ตา ซ้ายหรือขวา ถือว่าเป็นคนค่อนข้างชีวิตอาภัพ ทำการใดก็ไม่ยั่งยืน ชอบในทางเจ้าชู้ และมักมีเรื่องเดือดร้อนบ่อยๆ ดั้งจมูก ไฝที่อยู่ตำแหน่งดั้งจมูก ซึ่งหมายถึงไฝแห่งอุบัติเหตุ ถ้ายิ่งเม็ดใหญ่ก็ยิ่งต้องเอาออก ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องประสบอุบัติเหตุร้ายแรงในชีวิตได้ ดั้งจมูก ไฝที่ดั้งจมูก จมูกถือเป็นจุดรับทรัพย์ของใบหน้าหรือชีวิตของเรา ซึ่งหากไฝขึ้นที่จุดนี้ในทางโง่เฮงถือว่าเป็นจุดขัดลาภ ในทางโง่เฮงถือว่าไฝขึ้นที่ดั้งจมูกเป็นจุดขัดลาภ ทำให้เสียทรัพย์สินได้ง่าย และยังทำให้เกิดหนี้สินได้ง่ายอีกด้วย จมูก ไฝตรงจมูกเป็นเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สมบัติหากมีไฝตรงจมูกทำนายว่าจะทำให้เสียทรัพย์ง่าย ไม่สามารถเก็บรักษาทรัพย์ไว้ได้นาน มักจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน และไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาหนี้สินได้ เรียกได้ว่าถ้ามีไฝตรงนี้ก็อาจทำให้ถึงขั้นล้มละลายก็เป็นได้ แก้มไฝขึ้นตรงบริเวณนี้จะถือว่าเป็นจุดขัดพลังงานทางฮวงจุ้ย ทำให้มีชีวิตขาดความจริงจังในการใช้ชีวิต เช่นไม่ตั้งใจเรียน ไม่ตั้งใจทำงาน เป็นคนโลเล หรืออาจจะกลายเป็นคนหาความรู้แบบไม่เต็มที่เท่าที่ควร หากมีไฝที่ตำแหน่งแก้มทำนายว่าเป็นคนที่ไม่ได้จริงจังกับเรื่องการเรียน หรือไม่รู้จักเพิ่มเติมความรู้ที่ดีให้กับตนเอง เพราะแก้มหมายถึงดาวพฤหัสที่บ่งบอกถึงเรื่องการศึกษาและความรู้ เมื่อดวงพฤหัสเสียก็แสดงว่าเรื่องการศึกษาความรู้ไม่ดี อาจเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆได้น้อย หรือเป็นคนที่ด้อยความรู้ หากมีความรู้ก็อาจรู้ในเรื่องที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ ริมฝีปากล่างซ้าย ริมฝีปากล่างขวา ไฝขึ้นบริเวณ ริมฝีปากล่างซ้าย หรือริมฝีปากล่างขวา ทำนายว่าจะเป็นคนที่หุนหัน โมโหร้าย ไม่มีเหตุผล โบราณท่านให้เอาออกเสีย ใต้ปาก ไฝที่อยู่ใต้ปาก หรือบริเวณรอบปากด้านล่าง ทำนายว่าเป็นคนพูดมาก คุยมาก คุยแบบไม่เป็นเรื่อง คุยแล้วไม่สร้างสรรค์ ไม่ค่อยส่งผลดีต่อตัวเอง เหมือนยิ่งพูดก็ยิ่งแย่ ไฝ ที่ใต้ปากหรือรอบปากด้านล่างจะส่งผลให้กลายเป็นคนพูดไม่สร้างสรรค์หรือคำพูดนั้นจะกลับเป็นภัยต่อตัวเองได้อีกด้วย ไฝที่ปลายคาง ผู้ที่มีไฝที่ปลายคาง เป็นคนที่อ่อนหวานชอบความอ่อนโยน รักสวย รักงาม เป็นคนที่ชอบดูแลตนเอง จึงใช้เงินถนอมความงามอย่างสิ้นเปลือง ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงตามสังคมที่พาไป หากรู้จักระมัดระวังไม่ประมาทในการอยู่ร่วมสังคมชีวิตก็จะดีขึ้นประกอบอาชีพค้าขายเจริญดีกว่าการรับราชการบั้นปลายชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว อย่างไรก็ตาม ไฝในตำแหน่งที่ไม่ดี ไฝในตำแหน่งที่เสีย ถึงแม้ว่าไฝจะส่งผลเสียต่อชะตาชีวิตตามคำทำนายก็ตาม แต่หากว่าเจ้าตัวเป็นคนที่พยายามทำความดี ขยันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต พยายามมุ่งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี ขยันทำมาหากิน ออมรู้จักใช้จ่าย ชีวิตก็พบแต่ความสุขได้เช่นกัน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ